สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กันที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V สอง ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะ ที่วันนี้ครับมาฝากให้ก็จะมาวิเคราะห์ทีเด็ดสวนกระแสเทคนิคสวนบอลนอกบอลเต็งวันนี้ทีเด็ดบอลเต็งคัดเน้นๆให้วันละสองคู่นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ทีเด็ดสวนบอลนอกที่อิงดาวหยิบยกมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี นะ อิงดาวนะคะก็ขอฝากสมาชิก เอฟ ซี ค่ะ นี่เลยนะคะเข้าไปค่ะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ค่ะ กด Subscribe นะคะที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V สอง ช่องนี้ให้กับอิงดาวกันหน่อยละกันค่ะสำหรับสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดที่เข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวแล้วอิงดาวก็ต้องขอกราบขอบพระคุณไปอย่างสูงไว้ณที่นี้กันเลยทีเดียวนะคะ เมื่อวานนี้นะทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V สอง ของเราก็ยังไม่ประสบความสำเร็จก็ต้องขอกราบขออภัยด้วยแต่อีกช่องทางหนึ่งอันนี้คือช่องทีเด็ดบอกต่อนะคะ ทีเด็ดบอกต่อ V สอง ที่เมื่อวานนี้อิงดาวจัดไว้ให้นะคะสามคู่เข้าไปสองเสียแค่หนึ่งเท่านั้นเองก็ยังสามารถไปต่อกันได้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี นะคะ ท่านใดที่เข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวไว้แล้วที่นางหน้าช่องทีเด็ดบอกต่อ V สอง อิงดาวก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไว้ณที่นี้กันเลยทีเดียวนะคะอ่ะเดี๋ยวเรานะไปดูกันเลยดีกว่าว่าสองคู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้เป็นบอลอะไรกันเอ่ย สองคู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดส่วนบอลนอก V สอง ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เป็นบอลคาราบาวครับทั้งสองคู่กันเลยทีเดียว คู่แรกเป็นคู่ระหว่างบาโร่พบกับทางด้านดาร์บี้เคาน์ตี้คู่นี้เตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าตามเวลาของบ้านเรา คู่ที่สองเป็นคู่ระหว่างฟลีตวูดทาวน์นะคะพบกับทางด้านนะคะทีมเยือนอย่างรอตเทอร์แฮมคู่นี้เตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าของบ้านเราเดี๋ยวเราไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้งสองทีมแรกที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้งสองทีมแรกที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างบาโร่ค่ะทีมดังจากลีกทูอังกฤษนะเอ่อเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทางด้านทีมเยือนอย่างดาร์บี้เคาน์ตี้นะคะทีมดังจากแชมเปี้ยนชิพอังกฤษค่ะต้องบอกว่าเกมนี้เตะกันที่สนามเอสโอริกาสเตเดียมนะคะสถิติในการเจอกันของทั้งคู่เคยเจอกันมาแค่นัดเดียวเมื่อวันที่ห้าเดือนที่เก้าปีสองพันยี่สิบค่อนข้างจะนานอยู่นะก็เป็นการนะคะจบลงที่ผลสกอร์เสมอกันไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ค่ะ ส่วนฟอร์มนะคะของทางด้านเจ้าบ้านค่ะที่เล่นในบ้านห้านัดหลังสุดของเขานั้นก็ถือว่าค่อนข้างจะดูดีมีทรงแหละเพราะว่าเกมในบ้านเขาชนะไปสี่แพ้แค่นัดเดียวสี่นัดล่าสุดเขาสามารถเก็บชัยชนะได้ทั้งสี่นัดติดต่อกันด้วยส่วนนะคะทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างดาร์บี้เคาน์ตี้ค่ะผลงานโดยภาพรวม ในช่วงหลังก็ต้องบอกว่าฟอร์มนะคะห้านัดหลังสุดกับเกมนอกบ้านยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยเป็นการแพ้รวดทั้งห้านัดติดต่อกันเลยทีเดียวค่ะแล้วก็เกมนี้นะทางด้านนะคะทีมเยือนนะคะอย่างดาร์บี้เคาน์ตี้ค่ะพวกเขามาในระบบ สาม สี่ สาม ส่วนทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างบาโร่ก็มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เดี๋ยวเรานะไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้านะและเรทราคาปัจจุบันนะคะที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้นะเขาก็เปิดมาให้นะคะทางด้านทีมเยือนอย่างดาร์บี้เคาน์ตี้ค่ะเปิดเรทราคานะคะมาต่อค่ะที่เรทราคาหนึ่งลูกลบสิบน้ำได้ไหลลงมาที่เรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาครึ่งควบลูกลบสิบค่ะก็ต้องบอกว่าถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตลาดหนึ่งคูณสองที่ณตอนนี้เขาเปิดมาให้ทางด้านทีมเยือนอย่างดาร์บี้เคาน์ตี้เปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา หนึ่งจุดหกหก นะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาของด้านทีมเยือนแล้วเรทราคาน้ำนะคะก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา หนึ่งจุดสี่แปด แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำนะคะค่อนข้างไหลขึ้นไปที่เรทราคา หนึ่งจุดหกหก แบบนี้โอกาสนะที่ทางด้านทีมเยือนอย่างดาร์บี้เคาน์ตี้จะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่าก็ยังค่อนข้างจะยังเอาแน่นอนค่อนข้างจะยากอยู่ส่วนทางด้านนะคะเจ้าบ้านอย่างบาโลค่ะเรทราคาน้ำนะตอนนี้ที่เปิดมาเขาเปิดมาที่เรทราคานะคะ สี่จุดสองสาม ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาของด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา สี่จุดแปดสี่ แต่ณตอนนี้นะน้ำนะคะค่อนข้างจะไหลลงมาที่เรทราคา สี่จุดสองสาม แบบนี้ โอกาสนะคะที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างบาโรจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่ามีความเป็นไปได้ ส่วนทางด้านเรทราคาเสมอนะตอนนี้เปิดมาเปิดมาที่เรทราคา สามจุดห้าห้า ค่ะ ถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาเสมอนะเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา สามจุดแปดหนึ่ง แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำนะค่อนข้างที่จะไหลลงมาที่เรทราคา สามจุดห้าห้า แบบนี้ โอกาสนะคะที่ทั้งสองทีมนี้จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอในเกมนี้ค่อนข้างจะมีความเป็นไปได้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนมันเตะเนาะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีหนึ่งแล้วกันค่ะว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปไปยังไง แล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยสำหรับนะคู่แรกนะคะอิงดาวมองว่าถ้าจะต้องให้อิงดาวเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์อิงดาวขอเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างบาโร่เลยแล้วกันนะคะเพราะว่า <coughs> เรทราคาน้ำนะตอนนี้ค่อนข้างจะไหลลงมาแบบนี้ถ้าก่อนบอลเตะยังไงเรทราคาน้ำมันไม่ได้ขยับไหลเปลี่ยนไปมากมายกว่าตอนที่อิงดาววิเคราะห์ไว้ณตอนนี้ก็สามารถเลือกเชียร์ไปที่ด้านเจ้าบ้านได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะเรทราคาน้ำนะมันขยับไหลขึ้นนะคะ ไปมากกว่าตอนที่อิงดาววิเคราะห์ไว้ณตอนนี้ก็สามารถสวนกับอิงดาวให้เลือกเชียร์ไปที่ด้านดาร์บี้เคาน์ตี้ได้เลยก็อย่างที่บอกไว้ค่ะว่ายังไงนะก่อนบอลเตะเราก็ต้องเข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีนึงแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มนะคะเลือกลงทุนกันไปได้เลยนะจ๊ะ <coughs> เดี๋ยวเรานะไปวิเคราะห์กันที่คู่ที่สองกันเลยดีกว่านะคะ คู่ที่สองนะคะที่วันนี้อิงดาวหยิบยกมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ก็เป็นคู่ระหว่างเจ้าบ้านฟลีตวูดทาวน์พบกับทางด้านทีมเยือนอย่างรอตเตอร์แฮมนะเดี๋ยวเรานะคะไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้งสองทีมนี้ที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้งสองทีมนี้ที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างฟลีตวูดทาวน์ค่ะอยู่ในนะคะ ลีกทูนะคะลีกทูอังกฤษค่ะจะเปิดสนามรับการมาเยือนของทางด้านทีมเยือนอย่างรอตเทอร์แฮมนะที่อยู่ในลีกวันอังกฤษนะคะเกมนี้เตะกันที่สนามไอบิรีสเตเดียมนะคะก็ต้องบอกว่าสถิติค่ะในการเจอกันของทั้งคู่นะเคยเจอกันมานะคะห้านัดล่าสุดก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะชนะไปสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองนัดล่าสุดเจอกันมาวันที่แปดเดือนที่เจ็ดปีสองพันยี่สิบสองก็เป็นทางด้านรอตเทอร์แฮมนะที่เป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้ที่สองประตูต่อศูนย์กันเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ฟอร์มนะคะของทางด้านเจ้าบ้านนะที่เล่นในบ้านห้านัดหลังสุดของเขานั้นก็ถือว่าทำผลงานค่อนข้างจะดูดีเพราะว่าเกมในบ้านเขายังไม่แพ้ใครเลยอ่ะเป็นการนะคะชนะไปสามแล้วก็เสมอไปสองนัดล่าสุดจบลงที่ผลสกอร์เสมอนะกับทางด้านจิลลี่แฮมนะคะมาด้วยที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ส่วนนะคะทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างรอตเทอร์แฮมค่ะผลงานนะคะโดยภาพรวมในช่วงหลังก็ต้องบอกว่าเกมนอกบ้านห้านัดหลังสุดนะคะทำผลงานได้ยังไม่ดีเท่าที่ควร เพราะว่านะคะเป็นการชนะแค่เกมเดียวเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปสอง สองนัดล่าสุดก็นะก็พ่ายท่าแพ้ทั้งสองนัดติดต่อกันด้วยแล้วก็เกมนี้นะคะทางด้านทีมเยือนนะอย่างรอตเทอร์แฮมนะคะพวกเขามาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ส่วนทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างฟลีตวูดทาวน์ก็มาในระบบ สี่ สอง สาม เดี๋ยวเรานะไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้านะและเรทราคาปัจจุบันนะคะที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้นะเขาก็เปิดมาให้นะคะทางด้านทีมเยือนค่ะอย่างรอตเทอร์แฮมนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเปลี่ยนใหม่ เปิดมาให้เป็นทางด้านทีมเยือนอย่างรอตเทอร์แฮมนะคะที่เป็นฝ่ายเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคาครึ่งลูกนะคะลบห้าน้ำได้ไหลลงมาที่เรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งนะคะลบห้าเช่นเดียวกันค่ะก็บอกว่าถ้าเรานะจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางหนึ่งคูณสองที่ณตอนนี้เขาเปิดมาให้ทางด้านทีมเยือนอย่างรอตเทอร์แฮมเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา สองจุดสองสี่ ค่ะ ถ้าเรานะจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคานะคะพอทางด้านทีมเยือนแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา สองจุดศูนย์ศูนย์ แต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างไหลขึ้นไปที่เรทราคา สองจุดสองสี่ แบบนี้โอกาสนะคะที่ทางด้านทีมเยือนอย่างรอตเทอร์แฮมจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่ายังค่อนข้างที่จะยังเอาแน่นอนค่อนข้างที่จะยากอยู่ส่วนทางด้านนะคะเจ้าบ้านอย่างฟลีตวูดทาวน์ค่ะเรทราคาน้ำนะตอนนี้ที่เปิดมาเขาเปิดมาที่เรทราคานะคะ สองจุดเจ็ดหก ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาของด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำต้องอยู่ที่ราคา สามจุดหนึ่งสาม แต่ณตอนนี้นะน้ำนะคะค่อนข้างไหลลงมาที่เรทราคา สองจุดเจ็ดหก แบบนี้โอกาสที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างฟลีตวูดทาวน์จะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่ามีความเป็นไปได้ส่วนนะทางด้านนะคะเรทราคาเสมอนะตอนนี้ที่เปิดมาเขาก็เปิดที่เรทราคา สามจุดสองศูนย์ ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคนะคะของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาเสมอแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา สามจุ หนึ่งหนึ่ง <coughs> แต่ณตอนนี้นะน้ำนะคะค่อนข้างที่จะไหลขึ้นไปที่เรทราคา สามจุดสองศูนย์ แบบนี้โอกาสนะคะที่ทั้งสองทีมนี้จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอในเกมนี้ก็มีความเป็นไปได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนมันเตะเนาะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีนึงแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยสำหรับนะคะคู่ที่สองนะอิงดาวมองว่าถ้าจะต้องให้อิงดาวเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ยังไงอิงดาวขอเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างฟลีตวูดทาวน์เลยละกันค่ะอ่ะเดี๋ยวเรานะคะมาสรุปกันเลยดีกว่าเนาะว่าสองคู่ค่ะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้นะทางหน้าช่องนะคะทีเด็ดสวนบอลนอก V สอง นะอิงดาวเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมไหนกันบ้างนะคะ สองคู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดบอกต่อ V สอง ประจำวันอังคารนะคะที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะคู่แรกค่ะอิงดาวขอเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปทางด้านเจ้าบ้านอย่างบาโลนะเลือกจิ้มไปที่เรทราคาครึ่งควบลูกกันได้เลยแล้วก็คู่ที่สองอิงดาวขอเลือกเชียร์ไปทางด้านนะคะเจ้าบ้านเหมือนกันค่ะที่ เอ่ออย่างฟลีตวูดทาวน์นะเลือกจิ้มนะคะไปที่เรทราคาครึ่งลูกแล้วยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้อิงดาวจะมาสรุปผลประกอบการให้ทางหน้าช่องนะคะที่เด็ดสวนบอลนอก V สอง ช่องนี้ให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ได้รับชมกันอย่างแน่นอนว่าผลประกอบการนะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ผลประกอบการเป็นยังไงกันบ้างค่ะวันนี้นะคะอิงดาวก็ต้องขอฝากสมาชิก เอฟ ซี ไว้อีกนิดนึงเลยแล้วกันนะคะนี่เลย ฝากกดไลค์นะคะกดแชร์ค่ะกด Subscribe นะคะกดกระดิ่งติดตามที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V สอง ช่องนี้ให้กับอิงดาวกันหน่อยละกันค่ะสำหรับสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดที่เข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวไว้แล้วอิงดาวก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไว้ณที่นี้กันเลยทีเดียวนะคะทัศนะบอลที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้เป็นเพียงหนึ่งแนวทางหนึ่งการตัดสินใจของอิงดาวเท่านั้นอิงดาวจะอ้างอิงจากเรทราคาน้ำจะเป็นส่วนใหญ่ถ้าสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดมีความเห็นต่างนะคะก็สามารถชอบจัดขัดส่วนกับอิงดาวได้เลยเลือกจิ้มได้ตามใจชอบแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนมันเตะเนาะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีนึงแล้วกันค่ะว่าเรทราคาน้ำนะคะมันจะไหลไปไปยังไงแล้วก็ค่อยเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยก็อย่างที่บอกไว้นะคะว่าถ้าสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดสนใจอยากได้นอกเหนือจากนะคะทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V สอง ช่องนี้ของอิงดาวแล้วก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกับอิงดาวเป็นการส่วนตัวได้เลยนะคะที่ แอท ไอ เอ็น จี หกแปดแปด หรือจะคลิกลิงก์ที่ปักหมุดไว้ให้ทางข้างล่างใต้คอมเมนต์กันก็ได้เลยค่ะวันนี้นะคะอิงดาวก็ต้องขอตัวลาไปแล้วก็ขอขอบคุณสมาชิก เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมอิงดาวกันจนจบคลิปเนาะขอให้เฮงๆรวยๆค่ะโชคดีมีเงินใช้กับทุกๆท่านนะคะแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ